ก็วันนี้ก็เป็นการไปเยี่ยมเยือนและแนะนำตัวในฐานะนายกรัฐมนตรี แล้วก็ไปหารือในข้อราชการนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วก็ได้พบกับท่านนายกมาหลายครั้งแล้วนะนายก มาเลเซียนะครับ ก็มีความคุ้นเคยกันดี วันนี้ประเด็นหลักๆ ก็คือในเรื่องของความร่วมมือระหว่างกัน โดยเฉพาะยิ่งในฐานะที่ท่านจะเป็นประธานอาเซียนในปีหน้านะครับ มาเลเซียจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีราชิฟจะเป็น ประธานในการ เป็นประธานอาเซียนนะปีหน้าเราก็คงให้การสนับสนุนในทุกประเด็น ในความร่วมมือนะในเรื่องของอาเซียน วันนี้ประเด็นที่ไป ที่เรียนไว้ก็คือในเรื่องของการ จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอาเซียนอย่างไร การเตรียมการรับ AEC อย่างไร ก็คงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อมโยงนะ connectivity ที่ว่าทั้งถนนเส้นทาง ทางบกทางอากาศทางน้ำนะแล้วก็เส้นทางรถไฟ ก็หารือกันว่าต่อไปอนาคตคงจะต้องมีการเชื่อมโยงนะ กัน ในเรื่องของการก่อสร้างสะพานนะ ข้ามแม่น้ำ โกลกนะครับ แล้วก็การเปิด พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนะ ซึ่งก็มีการหารือในชั้นต้น และเดี๋ยวหลักการที่กล่าวกันวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการ พูดคุยระดับคณะกรรมการร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายละเอียดนะผมคงไม่สามารถจะเล่าได้ตอนนี้หรอกรายละเอียด ก็เดี๋ยวเขาคุยกันต่อ คือเห็นชอบด้วยหลักการด้วยกันทั้งคู่นะ นอกนั้นก็คงเป็นเรื่องของพูดคุยในเรื่องของ การค้าขายตามแนวชายแดน การขนส่ง ยานพาหนะนะ โดยเฉพาะยิ่งความร่วมมือทางด้านการ ท่องเที่ยว ผมก็ได้บอกว่าปีหน้าเรา มี อะไรล่ะ การท่องเที่ยวในเชิง บูรณาการนะของไทยก็จะใช้ลักษณะที่ความร่วมมือระหว่างกันนะเป็นจอยกันในการท่องเที่ยวไทยมาเลเซียมาเลเซียไทยทำนองนี้นะ แล้วรวมความไปถึงประเทศรอบบ้านด้วยประเทศอาเซียนด้วยนะครับ เพื่อให้ปีการท่องเที่ยวไทยนั้นได้รับการ ความร่วมมือผูกต่อเนื่องเชื่อมโยงระหว่างกันนะอันนี้เป็นหลักการอยู่แล้ว เราต้องเชื่อมโยงกันทั้งธุรกิจทั้งท่องเที่ยวการค้าการลงทุน อย่างที่เคยเรียนแล้วว่าเพื่อ เพิ่มขีดความสามารถของแต่ละประเทศให้เข้มแข็ง แล้วก็รวมไปสู่การเป็นอาเซียนที่เข้มแข็งด้วย เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องก็คือที่ทุกคนอยากจะถามแน่นอน คือเรื่องการพูดคุยก็เป็นเรื่องเดียวเท่านั้นเองนะเป็นเรื่องเดียวในหลาย ๆ เรื่องที่ไปพูด นะ เพราะว่าทุกเรื่องมีความสำคัญต่อประเทศไทยทั้งสิ้นสำหรับเรื่องนี้ก็ได้พูดคุยในหลักการนะก็คือในเรื่องของการกำหนด ว่าให้มาเลเซียเป็นผู้ ประสานอะไร ผู้ อำนวยความสะดวกนะอำนวยความสะดวกเหมือนเดิมนะด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่ขั้นตอน หรือว่าระดับในการทำงานมีอยู่3ระดับ ระดับบนคือนโยบายคือรัฐบาล ซึ่งมีอำนาจเต็ม ในการตัดสินใจ ลงมาก็เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนหรือกปต.ซึ่งจะมีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งก็คือคณะกรรมการในการพูดคุย เพราะตรงนี้มันอยู่ในยุทธศาสตร์นะยุทธศาสตร์ที่7แล้วก็ แล้วก็ในคณะทำงานตรงนี้มันก็จะแตกออกมาข้างล่างและเป็นหลายกลุ่มด้วยกันกลุ่มกฎหมายกระบวนการยุติธรรมกลุ่มงานพัฒนานะ แล้วก็อะไร ให้มีส่วนร่วมนะ ประมาณ3คณะนะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วก็จะลงแล้วจะเป็นผู้ที่จะพูดคุย นะการพูดคุยไม่ใช่พูดคุยคณะเดียวแล้วมันจบ เพราะฉะนั้นคณะที่ตั้งมาของไทยเนี่ย นะก็จะให้ทางมาเลเซียไปหามา หาคนที่อยากจะมาพูดคุยกับเราเนี่ยให้มันครบ แล้วมาคุยกับเรานะแต่การคุยก็คุยในเรื่องหลักการก่อนนะให้ได้ขั้นตอนจะมี3ขั้นตอนคือ1ในเรื่องของการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันต้องยืนยันได้ว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ต้องการจะยกระดับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมา นั้นต้องไปรวมกันมาให้ได้นะเราถึงจะพูดคุยด้วยได้ นั้นก็ทางมาเลเซียก็รับในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมก็บอกไว้ว่าผมก็ตั้ง พลเอก อักษราเกิดผลเป็นท่านก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอก ก็ยอมก็รับเป็นเรื่องของไทยนะก็ไม่ต้องไปจำเป็นไปขออะไรเขาละเพราะผมตั้งเองได้อยู่แล้วนะมันบ้านของเรา แต่ท่านนายกไม่ได้ขัดข้องอะไรท่านก็ยินดีนะครับในส่วนของการทำงานก็อย่างที่บอกแล้วขั้นที่1เมื่อสร้างความใจได้ก็ต้องแสดงให้เห็นว่าโอเคใช่จริง ถ้าจริงมาก็ต้องไปสู่ขั้นตอนที่ทั้งสองฝ่าย นะก็อาจจะต้องมีการลงสัตยาบันร่วมกันว่าเราจะหยุดนะ นั่นขั้นที่2นะซึ่งใช้เวลาจากขั้นที่1เท่าไหร่ยังไม่รู้นะ พอขั้นที่2เสร็จต่อไปก็ถึงพอสัตยาบันเสร็จแล้วก็ ทุกพวกก็จะต้องมา กำหนดโรดแมพกันขึ้นมาว่าอาจจะทำอะไรกันบ้าง1 2 3 4 5 6 7มันเป็นขั้นตอนการ พูดคุยสันติสุข นะของสากลอยู่แล้วแบบนี้ต้องทำแบบนี้ คณะเดียวพูดกันทุกเรื่องมันไม่มีทาง ผมฝากอีกครั้งหนึ่งนะว่าไหนๆเราก็เริ่มต้นถูกต้องในครั้งนี้แล้วนะ ก็อย่าเร่งรัดในเรื่องนี้เพราะว่ายิ่งเร่งรัดมันกลายเป็น อะไรแรงกดดันที่อีกฝ่ายนั้นจะใช้เรื่องนี้ มากดดันเราคือถ้าพูดเราต้องเป็นไปตามนั้นถ้าไม่เป็นไปตามนั้นก็ใช้ความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นผมใช้วิธีการว่าถ้าเขาอยาก จะยุติความแรงมาคุยกับเราแล้วเราจะดูแลให้ ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของ อะไรความไม่เป็นธรรมที่อยู่ที่กินที่อาศัยเหมือนกับ6623เรามีกฎหมายเขาอยู่แล้ว นั้นถ้าเขาไม่แสดงออกมาว่าเขาต้องการแบบนั้นเราก็ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไป อะไรเร่งรัดตัวเองผมว่าไม่ใช่อ่ะนั้นหน้าที่ของเราคือบังคับใช้กฎหมายให้ดีที่สุดดูแลประชาชนที่บริสุทธิ์ที่สัญจรไปมาให้ได้มากที่สุดนะวิธีการของเขาเขาก็สร้างความเกลียดชังไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ผมก็ไม่ใช่ ผมไม่อยากจะไปให้เกิดการสู้รบกันระหว่างคนไทยด้วยกันอีกแล้วล่ะมันควรจะเลิกได้แล้วนะ ทางมาเลเซียก็เห็นด้วยทุกประการนะทุกประการ